รอลุ้นกันนะครับผมนาทีบีบหัวใจนะครับ เวลา2 เดือนที่ไม่เคยได้เจอกันนะครับ แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับในช่วงเวลา2 เดือน โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้คำหมื่นก็มาถึงบ้านนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงบ้านก็บรรยากาศแห้งแล้งนะครับผมบรรยากาศหมู่บ้านช้างของเราแห้งแล้งมากเลยนะครับ ตอนนี้คำหมื่นนะครับ ผมนี่นะครับ ก็กำลังมุ่งหน้าเดินไปนะครับ ผมก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าคำหมื่นจะไปหาสีนวลนะครับ ผมวันนี้ดูครับ ผมได้กินแล้ว คือหลายเดือนแล้วที่ไม่ได้เจอนะครับ ดูครับสัมผัสกลิ่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปฏิกิริยายังไง ต้องรอชมกันนะครับผมตอนนี้เราปล่อยให้เขาเดินเลยนะครับผมเพราะว่าอยู่ใกล้ๆจะถึงบ้านสีนวลแล้วรอลุ้นกันนะครับผมนาทีบีบหัวใจนะครับ เวลา2 เดือนที่ไม่เคยได้เจอกันนะครับ แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับในช่วงเวลา2 เดือน 3 เดือนนะครับ เดือนธันวามกรากุมภานะครับ ไม่ได้เจอกัน วันนี้ถ้าไม่มีเหตุฉุกเฉินหรือว่าเหตุด่วนให้กลับบ้านคงจะไม่ได้เจอกันนะครับผม นนก็บ้านสีนวลนะครับผมนะครับบ้านสีนวลหมื่นร้องแล้วครับผมหมื่นได้กลิ่นสีนวลแล้วร้องแล้ว คำหมื่นจำได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย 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 วิ่งแล้ว โอ้ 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 สุดยอดเลยครับผม ให้ภาพบรรยายกันแล้วกันนะครับผม ในภาพบรรยายครับ นาทีที่ FC รอคอยนะครับผม นาทีบีบหัวใจที่แม่ FC รอคอยนะครับผม ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับผม โอ้ ดีใจกันใหญ่เลยนะครับผม ร่าเริงกันใหญ่เลย ดูครับ หูกางกันเลยนะครับผม เจออะไร เหมือนเจออะไร หูกางเลย โอ้ สีนวลก็อ้วนเหมือนกันนะครับผม ไปทัวร์นี้อ้วนเลยนะครับ โอ้นี่มองควายนะครับผม มองควาย เป็นยังไงหายคิดถึงหรือยังคำหมื่น กอดกอดกอด แห้งแล้งมากเลยนะครับผม มาถึงที่บ้านนี้ก็บรรยากาศแห้งแล้งนะครับ นี่ก็เขาจะทำนาปรังนะครับผม ไม่เหมือนที่เราไปทัวร์นะครับผมมี ต้นไม้กิ่งไม้เขียวๆบ้างนะครับอันนี้ก็ แห้งแล้งนะครับ เอาทักทายกันให้พอใจเลย อิ่มหนำสำราญเลยเขาก็มือกอดแล้ว รักแล้วก็คิดถึงกันมากๆเลยนะครับผม ก็เป็นอีกวินาที ที่ทุกคนรอคอยแล้วก็เป็นอีกวินาทีที่ คำหมื่นเองก็รอคอยเหมือนกันนะครับผม กับการทำงาน 2-3 เดือนที่เรา ได้แยกกันไปนะครับผม รู้สึกว่าสีนวลจะต่ำลงนะครับ ก็เหมือนจะสูงขึ้นนะครับดูนะครับ เป็นไงสีนวล ไปทัวร์สนุกไหม ครับนี่ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมได้มาถ่ายให้ FC ได้ชมนะครับผม ภาพแห่งความประทับใจและก็ภาพแห่งความสุข ที่ทุกคนรอคอยนะครับคำหมื่นเองก็รอคอย นะครับ วันนี้ก็ได้มาเจอกันแล้ว นะครับก็ อยากจะให้แม่ FC ได้ชมแบบจุใจไปเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ดูคำหมื่นกอดขาแน่นเลยนะครับผม โอ้น่ารักมากเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับแน่นมากเลยนะครับ คลิปนี้ผมให้ภาพบรรยายก็แล้วกันนะครับผม ไม่มีอะไรจะบรรยายนอกจาก ให้ดูความรักของเขาสองนะครับสองเชือกนะครับผม ที่อยู่ด้วยกัน ก็อีกไม่กี่วันคำหมื่นก็จะไปทำงานต่อนะครับผม เป็นความบังเอิญที่ได้กลับมาอยู่บ้านพร้อมกันวันเดียวกันด้วยนะครับ ก็ยังขาดพี่ดาวขาดบัวตองนะครับผม ยังขาดพี่ดาวขาดบัวตอง